ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของชมพู่ก่อนบ่าย อี พี สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อนบ่ายคลายเครียด นัดกับนัด รับบทส้มจี๊ด วงคำเหลาเดอะซีรีส์ตอน หลับไม่ตื่นฟื้นสักวันบุญมีกำบังรับเชิญ ลูกพี่ลูกน้องตอนหมอคะแก้วหิว รับเชิญ ดาวเรืองรับบทพี่น้ำหวาน ต้นรักริมรั้วรับบทมิ้น พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนบ่ายคลายเครียด นัดกับนัดรับบทส้มจี๊ด จัดรักให้ตรงกรุ๊ปรับบทอาจารย์ลิน ลูกไม้ลายรักรับบทปองรัก พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนบ่ายคลายเครียด นัดกับนัดรับบทส้มจี๊ด ลมซ่อนรักรับบทจันทิวา พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก่อนบ่ายคลายเครียด มนต์รักสองฝั่งคลองรับบทสวย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ก่อนบ่ายคลายเครียด รักร้าย รับบทแต๋น ขวัญใจไทยแลนด์รับบททัดดาว พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนบ่ายคลายเครียด ชะนีหนีคาน รับบทกระแต สภากาแฟ สี่จุดศูนย์ รับบทออน รับเชิญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนบ่ายคลายเครียด พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนบ่ายคลายเครียด สามหนุ่มสามมุม คูณสอง รับบทตุ๊ก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนบ่ายคลายเครียด สามหนุ่มสามมุมคูณสอง รับบทตุ๊ก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนบ่ายคลายเครียด สามหนุ่มสามมุมคูณสอง รับบทตุ๊ก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนบ่ายคลายเครียด สามหนุ่มสามมุมคูณสอง รับบทตุ๊ก